ถามก่อน โกหกสิว่าไม่เหนื่อย
ที่เห็น
เขาบอกว่าช่วงเนี้ยให้ตอบแบบอ้อนแม่ยกเขาบอกมาเนี่ยนี่อ้อนแฟนๆเหนื่อยไหมครับ
3 2ที่เห็นแล้วเหงื่อออกขนาดนี้ครับพอเราเห็นแฟนๆมาเราก็แบบตอนนี้เราเหงื่อแห้งแล้วครับ
เฮ้ย
เหงื่อแห้งเลยเห็นหยดเป็นเม็ดๆแล้ว
โกหกไม่ได้
เก็บหลักฐานก่อนเลย
หนุ่มๆคนอื่นล่ะครับเป็นไงบ้างเมื่อกี้โชว์ไปทั้งหมด3เพลงน้องผู้ชาย เป็นไงครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
พี่นุ้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยนะชอบครับ
โอเคไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
ร้องไห้ ฮะ มันก็คือน้ำเหงื่อนี่แหละครับ เราก็ต้องมีเหงื่อไงแต่ว่าข้างในเราไม่เหนื่อยไง
อ๋อเหงื่อแบบดีใจ
ถูกต้อง
ดีใจ
มันเริ่มจะแปลกๆหน่อย
โอเคครับอาถามสองสาวดีกว่า
ค่ะ
ทักทายแฟนคลับกันหน่อยยังไม่ได้คุยกับแฟนคลับจริงๆจังเลย
งั้นเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงเผื่อใครไม่รู้จักนะคะ
อะไรครับ
พร้อมกันได้ไหมพร้อมกัน
เขาแนะนำไปแล้วไงเอาเราสองคนดีกว่า
โอเค1 2 3สวัสดีค่ะพวกเรา NEWCOUNTRY
ใครกันบ้างใครกันบ้างสองสาวมีใครกันบ้าง
สวัสดีค่ะกิ๊ก NEWCOUNTRY ค่ะ สวัสดีค่ะมัสซี NEWCOUNTRY ค่ะ
วันนี้เรียกว่าอุ้ยติ่งค่ะเขาก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับพี่เอ็ม
10 ล้านวิวแล้วครับ
เขาแอบถึงเขาจะเป็นแค่สองสาวแต่พลังเขาเนี่ยแอบแซงหนุ่มๆสี่หนุ่มอยู่นะใน YouTube นะใน YouTube เนี่ยโอ้โหเรียกว่า
ออน stage นี่คือแบบว่าเขาไม่ยอมสี่หนุ่มเลยครับ
ไม่ยอมค่ะเพราะว่ามีแค่สองคนไง
เต้นยับเหมือนกันเลย เพลงเฉือนใจ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถไปร่วมสนุกเล่นอะไรยังไงที่ไหนครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยก็สามารถรับชม MV เพลงเฉือนใจได้แล้วนะครับทาง YouTube Grammy Gold Official นะครับหรือทางเพจ Facebook Grammy Gold ก็ได้ครับ
แล้วก็สามารถติดตามพวกเรา NEWCOUNTRY นะครับได้ทั้งใน TikTok IG Facebook แล้วก็ Twitter นะครับ NEWCOUNTRY ครับ
ครับผมมีกิจกรรมด้วย เล่นยังไงครับเล่นยังไงอย่าชี้กันนะ
ไม่ครับคุณกีตาร์เขากำลังจะพูดถึง TikTok
ใช่ใช่
ครับผม
ยัง
ไงครับ
อยากให้ไปเล่น challenge ใน TikTok ด้วยนะครับเพลงเฉือนใจ
แล้วก็ครับที่สำคัญครับพวกเรา6คนครับมีแบบว่า IG ส่วนตัวสามารถติดตามมาได้ก็คือพิมพ์ชื่อพวกเราครับตามด้วย _NEWCOUNTRY และที่สำคัญถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าพวกเรา3ปีทำอะไรกันบ้างติดตามที่เพจอาก๊อตได้นะครับ IG ก๊อตจักรพันธ์
ใช่ครับจะเห็นเลยนะฮะว่า3ปีที่ผ่านมาเราหนักหน่วง
หนักหน่วงแค่ไหน
เฮ้ยแต่ถือว่า
จะได้มาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแต่ว่าผลลัพธ์ต้องบอกว่าชื่นใจ นะ พี่เอ็ม
ผม
เขาบอกว่าอะไรนะ CapCut ใช่ไหม
CapCut
ทำยังไงทำยังไงอยากเล่น
ก็
ส่งให้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
จะดีเหรอ
ผมว่า อยากให้แฟนๆนะครับไปติดตามไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG TikTok นะครับ เดี๋ยวจะดูครับว่าจะมีของขวัญอะไรในนั้น
มีของขวัญสุดพิเศษอะไรจากพวกเรานะครับ
กติกามีอยู่ในนั้นครับ
ใช่
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้อ่านมา จะได้หักพวงมาลัยเมื่อกี้ ก็คือนะครับเพลงเฉือนใจเนี่ยมันจะมีให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมสนุกกันได้นะครับกิจกรรมที่ใน TikTok หลายคนอาจจะเคยเห็นว่าใน TikTok เนี่ยมันจะมีพวกเพลงที่เป็นแบบว่า sound ต้นฉบับแล้วก็จะสามารถไปใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ได้ ซึ่งครั้งนี้ TikTok เขาเหมือนแบบว่ามีโปรแกรมร่วมกับ CapCut ที่จะสามารถใส่รูปของเราใส่คลิปวิดีโอของเราผ่านเพลงเฉือนใจ แล้วก็โพสต์ลงของ account ของเรานี่แหละ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับหรือทีมงานเนี่ยไปดู คลิปไหนโดนใจเขาบอกว่ามีของรางวัลสุดพิเศษ
ใช่
ทราบไหมครับว่าของรางวัลอะไร
เป็นรถบรรทุก
อ่ะพูดไปเรื่อยแล้ว
พูดไปเรื่อย
ไม่ อันนี้ไม่รู้จริงๆ เผื่อว่าแบบอาจจะเป็นของจากหนุ่มๆอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ครับเป็นของขวัญสุดพิเศษจากพวกเรา
ใช่
นั่นเองนะฮะ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงครับจริงครับผมรู้ครับ
ใบ้หน่อยดิ
ใบ้ไม่ได้ฮะจะให้
ใบ้ไม่ได้เพราะว่าเป็นความลับหรือเราไม่รู้
เป็นความลับเดี๋ยวให้เปิดกล่องลุ้นกันเอง
อ๋อ
จาก
มีทั้งหมด4ชิ้นเลยไหม4ชิ้นจากพวกเรา4คนนะครับ
มีหลายชิ้นมีหลายชิ้นมีหลายชิ้น
บอกดีกว่าว่ากี่ชิ้น
เดี๋ยวนี่ได้คุยกันมาก่อน
ผมก็เลยอยากรู้ว่าคุณจริงๆเขารู้จริงหรือเปล่า
ผมรู้จริงนะแล้วอยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่4ชิ้นนะอยากให้ทุกคนไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับอ่ะ เรียกว่าตอนนี้เวลายังเหลืออยู่
ครับผม
ให้แต่ละคนเนี่ยเรียกว่าฝากผลงานกับแฟนคลับรวมถึงช่องทางการติดตามของแต่ละคนกันหน่อย เริ่มจาก น้องเล็กสุดพี่เอ็มโบแล้วกัน
โอ้
ไม่ต้องไม่ต้อง
เลยครับก็วันนี้นะครับเป็นวันแห่งความรักผมขออวยพรอะไรขอให้ทุกคนนะครับสมหวังความรักแล้วก็มี